วัสดีจ้ากลับมาพบกับน้องออมรถไถมือสองศรีสะเกษอีกแล้วด้วยค่ะพี่ๆมื้อนี้มีคูโบต้า LC018 มานำเสนอค่ะงามๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆคันนี้นะคะ ปากใบดันยังเหลือเลี่ยมครบๆอยู่เลยค่ะ เบิ่งสีสันนะคะ สีสันเดิมด้วยค่ะพี่ๆเดิมเดิมหมดคันนี่เลยค่ะ คันนี้บ่ค่อยได้ใช้งานนะคะพี่ๆเบิ่งหลังคานะคะบ่มีแตกนะคะยางดี4เส้นค่ะ ห้อยมาห้อยหยังก็คือ ยังเดิมยังเป๊ะอยู่เด้อค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะงามอีหลีค่ะน้องๆรถใหม่เลยค่ะพี่ๆหูสลักนี่บ่มีลึงค่ะ ผานหลังมาค่ะผมกับผาน226 e Pro ด้วยค่ะ226 e Pro ใบเรือหนาๆเลยค่ะพี่ๆใบเรือหนาๆเลยขี้เมาบูสลักแน่นหนาดีค่ะ ด้านหลังเด้อค่ะ ด้านหลังสะอาดสะอ้านค่ะพี่ๆห้อยมาร์กยังเหลือหลายๆอยู่เลยค่ะซีลล้อหลังนี่บ่ทันเคยเปลี่ยนเด้อค่ะ โอ้ยห้อยมาร์กนะคะพี่งามๆเลยค่ะ ผานหางข้างไว้นี่บ่มีกระตุกนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทลองขับให้เบิ่งว่าคันนี้มันจื้อซ้ำใดเด้อค่ะ ราคายังพันได้เปิดมาเลยค่ะพอบ่ทันได้บอกนะคะ เพราะว่าเห็นเอาออกมาจอดกระทายเลยเดี๋ยวจะถามราคาให้อีกเทื่อนึงนะคะพี่ๆชั่วโมงทำงานอยู่993 ชั่วโมงนะคะ993บ่ฮอด1,000ชั่วโมงนะคะพี่ๆเบิ่งเสียงคืนเบิ่งเสียงเครื่อง ตื่นเต้นนะคะ แน่นตึบๆเลยค่ะพี่ๆเสียงเครื่องแน่นตึบๆเลยค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ shuttle ไต่พวงมาลัยสำหรับพี่ๆที่จะเอาไปใส่เทื่อแรกนะคะ ออกรถไถคันแรกนะคะน้องก็แนะนำรุ่นนี้นะคะ ราคานี่น้องคิดว่า300,000 300,000ต้นๆนี่แหละค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะ เดิมงามซ้ำน้องๆรถใหม่เลยค่ะพี่ๆหูสลักนี่แน่นหนานะคะสำหรับคันนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆน้ำนะคะ นี่คือขาไผ่เบิงนะคะ นี่มือเดียวนี่ขับง่ายขี่ง่ายค่ะเขาก็เหยียบคลัตช์เขาก็ดันเกียร์ไปนะคะสำหรับพี่ๆที่หารถไถมือสองไว้ใส่งานนะคะ ราคานี่โอ้ยถือกว่ากันเครื่องหนึ่งน้องๆรถใหม่เลยค่ะ สภาพนะคะ วันนี้แกมาฝากไปให้สำนีนะคะบ่หลายย้ายห่างเพราะว่าคันนี้งามอีหลีค่ะ ก็ต้องตื่นเต้นต้องตื่นอย่างพร้อมนะคะ อยากให้พี่ๆได้มาลองขับลองไถมาลองเบิงอยู่ไกลๆกับฝ่ามาลองก่อนนะคะจะได้เห็นรถไถงามๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ เดี๋ยวน้องจะแจ้งราคาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ